สวัสดีค่ะ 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 ลูก จ๋อ จ๋อ โกรธแล้วทุกคน โกรธแล้ว จะโมโหตั้งแต่นี้ โมโหอะไรกันนักหนาวะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แรงจริงๆแรงเยอะจริงๆเลย
เดี๋ยวว่าหลอดเลยนะ นี่เสียหมดเลย ดู
เฮ้ยลุกไปไหนกันพี่การเลยนะ ลงมาแล้ว One two three
ดูเยอะๆเอ้ย มาเนี่ย มาดิ อีอี
เปลี่ยนไหมอ่ะพูดด้วยว่าแฮปปี้ว่าอยู่ไหนเปลี่ยน
เออ
มอลี่
เหี้ยไม่ปลีที่ปลีไม่ปลีที่ที่จะปลี มาปลีเลย ดูดิ
ไม่โตจะไม่โจถ่ายจริงนะพี่เลย
ฮะ ถามอะไรเกี่ยวที่ว่าไม่ว่าชาบ้านน้องเนี่ย ไม่ว่าแบบบัตรตั้งอยู่แบบปล่อย อ่ะดิปลีก็บ่นี่ยอดิปลีเลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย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 หลุดต้นนะหลุดต้นนะเฮ้ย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  เฮ้ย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 เราเปลี่ยนเล่นอะไร ฮะ นักกลวมจะเลยกลวมจริงๆ สวัสดีครับ โอ้ โอ้โคตรแรงเหี้ย
เอียคอหักได้เลยนะกูบอกให้
ใส่นี่เลยเว้ย
กงกล้าดิ
เนี่ยไปเจอ ได้แล้วพี่
ไปแล้วเหรอใช่ ใช่ไปแล้วเหรอ ใช่ นี่ดีดีกลัวกลัว ขู่ขู่บังการไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีก มาอีก อยู่ที่นี่มาห่วงไงที่ที่ผมแกล้งมันบ่อยๆแล้ว กาหูกระปิด กาหูกระปิด ดู จัดแน่งเลย เฮ้ย ฉลาดนะเดี๋ยวมาพานุอีกแล้ว เฮ้ เดี๋ยวว่าเราหลบมันไม่ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว โอเคไงเพื่อนๆจบคลิปเพียงเท่านี้ <laughs> ผมถ่ายให้จอโบมาแกล้งมันเนาะไปแล้วบ๊ายบาย